ไอริส เอ็งจงตั้งหน้าตั้งตาเรียนภาษาจีนให้แตกฉาน ไออิน เอ็งรู้ภาษาจีนมากน้อยเพียงใด
รู้ไม่มากพุทธเจ้าค่ะ ข้าพุทธเจ้าจักเรียนพร้อมพิริศครั้งนี้พุทธเจ้าค่ะ
ดี เพราะข้ามีแผนการจะส่งคณะทูตไปเมืองจีน อีกนาน นับเป็นปี หาต้องตกใจขนาดนั้นไม่หรอกพวกเองทั้งหลาย มานี่ มาฟังเรื่องนี้ดีกว่า พวกเองคิดเห็นเป็นประการใด กับเรื่องที่ข้าจะออกกฎหมายไม่ให้จับปลาตะเพียน พวกเองไม่เห็นด้วยหรือ ไอ้ทองคำ เองจักว่าอย่างไร
ข้าพุทธเจ้ายังไม่ค่อยเข้าใจ พุทธเจ้าค่ะ
อะไรวะ ข้าแจกแจงไปแล้ว เอ็งฟังไม่รู้ความหรืออย่างไร หรือว่าพวกเอ็งทุกคนฟังเข้าหูซ้ายทะลุหูขวากันหมด ฮะ ไอ้มิ่ง เอ็งจักพูดกระไรสักคำได้ไหมวะ
ข้าพุทธเจ้าไม่มีอะไรจะพูดพุทธเจ้าค่ะ
อืมอะไรวะ เอ็งคิดตามที่ข้าพูดสิ
เรื่องนี้แปลกหูข้าพุทธเจ้าหนักอยู่พุทธเจ้าค่ะ
ไอริส
ข้าพุทธเจ้ากริ่งเกรงอยู่สองเรื่องพระพุทธเจ้าค่ะ
เรื่องแรก
ข้อแรก ชาวเมืองจักไม่พอใจ
ไม่พอใจเรื่องอันใด ข้าห้ามเฉพาะปลาตะเพียน ปลาอื่นข้ามิได้ห้าม และจักส่งเสริมให้พวกมันจับกินได้ตามสบาย แค่ปลาตะเพียน มันจักยกให้ขุนหลวงของมันไม่ได้เชียวหรือวะ
ถ้าชาวเมืองยอม
เออ ยอม แล้วเองจักคิดหาเรื่องอะไรอีก
ขุนหลวงจะควบคุมอย่างไรพุทธเจ้าค่ะ ในเมื่อแม่น้ำทุกสายที่แล่นผ่านเข้าอาณาบริเวณเกาะเมืองรวมทั้งที่ล้อมรอบรวมทั้งแม่น้ำทุกสายที่
เองไม่ต้องชักแม่น้ำทั้งห้า พูดออกมา ถ้าชาวเมืองยอม แล้วจักมีปัญหาอะไร
ขุนหลวงจักให้ผู้ใด คอยตรวจตาว่า คนใดจับปลาตะเพียนเล่าพุทธเจ้าค่ะ ถ้าขุนหลวงโปรดให้ข้าพุทธเจ้าไปเฝ้าคอยตรวจตรา ข้าพุทธเจ้า จักไปเฝ้าในตามไม่กระพริบเลยพุทธเจ้าค่ะ
แล้วใครมันจักอยู่ให้เองคอยเฝ้าดู
นั่นแหละพุทธเจ้าค่ะ
เออ งั้นเรื่องนี้ก็เอาไว้ก่อน ข้ายังไม่คิด คิดไม่ออก ไออิน
พุทธเจ้าค่ะ ข้าพุทธเจ้าคิดไม่ออกเหมือนกันพุทธเจ้าค่ะ
แล้วใครให้เองคิดแล้ววะ หยุดเรื่องคิด ข้ามีเรื่องอื่นให้เองทำ
พุทธเจ้าค่ะ
วันพรุ่งข้าจักไปเปรียบไก่ที่เดิม เองจงไปที่เรือนแม่พุทธตาล บอกนางให้เตรียมข้าวปลาอาหาร ที่สำคัญปลาตะเพียนทอด เหมือนที่นางทอดคราก่อน